เอาล่ะครับสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการทดสอบสังคม Free Fire อี พี ที่ สี่สิบห้า นะครับทุกคนก็นะครับสำหรับ อี พี นี้พี่ท็อปก็จะแต่งตัวสายเติมนะครับไปทดสอบสังคมจีบสาวในย่านคนชิลเช่นเคยก็นะครับทุกคนสำหรับ อี พี นี้ก็จะเป็นแต่งตัวสายเติมในตำนานนะฮะบอกเลยว่าเซตนี้นะครับผมสมัยก่อนนะฮะสาวรักสาวหลงแน่นอนนะครับก็คลิปนี้ก็แต่งตัวตามนี้ไปนะครับและก็นะครับสำหรับ อี พี นี้ยังใช้ชื่อเดิมอยู่นะครับผมคีและหวยนะครับและก็ตอนนี้ก็อยู่ rank Elite Master นะครับทุกคนแต้ม สองหมื่นสองพัน นั่นเองนะครับตอนนี้ก็เพิ่งตก rank Grand มานะครับทุกคนและก็นะครับสำหรับคลิปนี้เซตการแต่งตัวนะก็มีตามนี้เลยหัวขาวนะครับหน้ากากไฟ และก็จะเป็นกล้ามทองนะครับผมและก็กางเกงเรดไลท์นะฮะและก็นี่นะครับผมเท้าเปล่านะครับทุกคนก็สำหรับเซตนะครับแต่งตัวเอาไปตามนี้นั่นเองและก็สำหรับท่าทางใน อี พี นี้ก็เอาไปตามนี้นะครับทุกคนถ้าให้หัวใจเช่นเคยท่าปักธงครับผม และก็จะเป็นพาราเฟลนะครับและก็นี่นะครับ skin ปืนนะครับผมเวลแปดนะ เอ็ม พี สี่สิบ และก็นี่ซองแมงป่องนะฮะเวลแปดเช่นกันนะฮะก็สำหรับท่าทางในคลิปนี้ก็เอาไปตามนี้เลยนะครับทุกคนก็จัดหนักจัดเต็มเช่นเคยนะครับสำหรับท่าทางใน อี พี นี้โอเคนะครับผมแล้วก็สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเรานะไปจีบสาวกันเลยดีกว่าเนาะเดี๋ยวไปดูกันว่าจะได้สาวสักคนสองคนไหมนะครับสำหรับคลิปนี้หูไม่ได้สาวแบบติดต่อกันหลายคลิปแล้วนะครับทุกคนบอกเลยเจอแต่คนด่านะฮะเดี๋ยวคลิปนี้ไปลุ้นกันนะครับทุกคนโอเคงั้นนะครับเดี๋ยวเราไปทดสอบสังคมจีบสาวกันเลยดีกว่านะครับผมไปกันเลยครับทุกคน let's go ปิ้ว เอาล่ะมาอยู่ในย่านคนชิลแล้วนะครับห้องนี้ครับผมคนเยอะมากนะครับแต่ก็สาวๆก็ไม่ค่อยมีนะตรงนี้อันนี้ยืนเต้นกันอยู่นะครับผมพ่อหนุ่มเอ่ออะไรเนี่ยพ่อหนุ่มคริสต์มาสนะฮะตรงนี้นะฮะมีสาวอยู่คนหนึ่งนะครับผมห้องนี้ทางห้องมีสาวอยู่คนเดียวเอาคนนี้เลยละกันโอ้โห เหลือจะเชื่อ อ่ะสาวย่อสาวย่อกดอีโมจิไปหนึ่งทีเอาไอ้นี่แต่งตัวเหมือนผมซะด้วยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเรากดให้ดอกไม้สาวไปหนึ่งดอกแล้วกันนะครับแล้วก็เราก็แบบพิมพ์จีบๆไปหน่อยแล้วกันนะครับผมชื่ออะไรครับนะฮะเออถามไปก่อนเลยชื่ออะไรครับ จัดไปฮะอ่าชื่ออะไรครับผมไหนผมเช็คชื่อเขาดูดิ ฟ้าฟันเหล็กนะฮะเฮ้ยมี ไอ จี ว่ะ ไอ จี ฟารากดอ่านเอาดิอ่านไม่ออกไงเอ้า กูโดนสาวแบบ สาวเปิดว่ะทุกคนผมโดนสาวเปิดว่ะ ไอ จี อะไรเนี่ยฟาราฟ้า underscore A นะครับผมโอ้โห แล้วก็เราก็ถามไปนะฮะ ผม เป็นผัว ได้เปล่าเออไอ้นี่บอกจีบกันหรือ <laughs> โอ้โห เอาดิเออผมเป็นผัวได้ปะครับเป็นผัวได้ไหมครับทรงแบบผมนี่เป็นผัวได้เปล่าอ่ะไอ้อยากเป็นผัวครับอันนี้แบบถามเลยเมื่อกี้จีบกันหรือโอ้โห เจ้าเป็นคนบ้านไหนกันครับนี่หืมเป็นผัวเฉยมึงเอ๋อปะโอ้โหยโอ้ยเอาว่ะชอบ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  ชอบมากครับปากหมาหมานี้อือบอกเลยเอาดิผมชอบเลยครับผมสเปคเลยฮะสเปคฮะแล้วก็เราก็พิมพ์จีบอีกดอกครับผมสเปคครับ ปากหมาแบบนี้เออเอาดิ จัดไปเอาเลยเอาเลยบอกเลยแรงทุกดอกแล้วบอกจะจีบนะฮะนี่แปลงร่างหน่อยละกันนะฮะเรื่องของกูวะซัน แล้วก็ย่อต่อครับผมแล้วก็แปลงร่างคืนดิ อีเอ๋ออ้าว โดนสาวด่าว่าอีเอ๋อเอ๋อเฉยโอ้โห พิมพ์บอกไปดิผมรวยนะครับอ่าเอาดิผมรวยนะครับ รวยแบบผมเป็นผัวได้ไหมอ่ะสาวอ่ะเออเอาดิอุ้ยสาวเริ่มเข้ามาว่ะเอ้าแล้วทำไมกูต้องมาเจอมึงด้วยเนี่ยฮะ โอ้โหทุกคนแล้วคือแบบ รวยแล้วไงคิดว่าจะมีคนเอาเหรออืม เฮ้ยทุกคนครับดูดิโอ้โหถ้าผมไม่มาเจอโอ้โหทำไมตอนแรกมันไม่มีแบบนี้วะผมไม่ต้องมาทำไมผมต้องมาเจอกับคนแบบนี้ด้วยวะคือมันไม่มีผู้หญิงจริงเลยนะเว้ยตอนแรกอ่ะแล้วก็พิมพ์ถามไปเลยนะครับผม ขอเป็นเมียได้ไหมครับเออเอาดิเอาเดี๋ยวดิ แล้วก็แอคแอคไปแอคโชว์ไปครับผมเรามันรวยจริงไงเออเรามันรวยจริงก็ต้องโชว์นะฮะไอ้นี่จัดไปจัดไปครับผมแล้วก็ นี่อะไรของมึงเนี่ย <laughs> เหมือนมันกำลังด่าว่าผมหลอนนะฮะทุกคนประสาทหรอแล้วก็ครับผมพิมพ์ไปฮะ รวยแบบนี้ เป็นผัวได้ยัง จัดไปครับส่งไปเลย นี่แอคโชว์ทุกท่าเลยนะฮะที่มีอยู่แอคโชว์มันทุกท่าเลยนะครับทุกคนอือหือจัดไปแบบเบิ่มๆรวยแล้วก็อย่ามั่นอือหือมาทุกคนปักธงโชว์ไปหนึ่งดอกแล้วกันนะครับผมมาครับหนึ่งสองสาม เอาก็มาดิเออเอาดิเอาดิครับเนี่ยรวยพอยังครับผม เออ
Nope.
แล้วก็พิมพ์ถามมันไปดิ แค่มาจีบ ด่าทำไมนะฮะจัดไปตึงๆเอาดีเอาดีเออแค่มาจีบแล้วด่าทำไมครับผมไม่เข้าใจอ่ะเออไม่เข้าใจแฮะบอกเลย แบบไม่ชอบพวกมันหน้าเยสโอ้ย พิมพ์ไปผมรวย กรวยใหญ่นะฮะอืมนี่จัดไปตึงๆอือหือเอาดิไหวเปล่าสาวไหวกับผมไหมอะครับฮะ
Nope.
รวยแล้วคิดว่าพูดอะไรก็ได้เหรออ้าวใช่ครับผมจริงครับจริงครับ อุ้ยทำไมคนมันมาเยอะจังวะทีเนี้ยโอ้โห เบิ่มๆเลยให้ทุกคนตอนนี้อย่าเลอะเทอะโอ้โห แล้วก็ ถามไปเลยทำไง ถึงได้เป็นเมียนะฮะอ่าเอาเดี๋ยวเอ้ยนี่บอกพี่ชายเท่เกินอยู่แล้วครับน้อง เออเราก็ถามไปเลยนะฮะทำไงถึงได้เป็นเมียครับผมสาว ต้องทำยังไงหรอครับถึงจะได้เป็นเมียฮะ ทำไงได้บ้างรวยไม่มีฝีมือไม่เอานะโหย ฝีมือยังไงฝีมือยังไงเอ๊ะถามมาดิ ฝีมืออะไรครับอ่าถามไปเลยถามไปเลยฝีมืออะไรครับผม จัดไปปากไปอือหือเหลือจะเชื่อจริงสาวคนนี้เล่นเกมไงอีโง่โอ้โหยพิมพ์ไปผมตึงหมดอ่ะครับนี่เอาดิเออผมตึงหมดอ่ะครับ
Nope.
ผมตึงทุกอย่างครับผมตึงยันเป้ารวยแต่เล่นกากเจอมาเยอะเยดลูแล้วก็พิมพ์ไปผม ตึง ยันเป้านะฮะอ่าเอาดิผมตึงยันเป้าเอาดิบอกเลย ห้าแปดนี่ไม่ธรรมดานะครับคุณผู้หญิง คุณผู้หญิงรับได้หรือเปล่าหนึ่งหนึ่งป่ะชนะเดี๋ยวกูให้ ไอ จี ให้ทำไมไม่เอาครับ ไอ จี นี่มีอยู่แล้วครับฟาราฟ้าเนี่ยโอ้โห เออ เป็นเมียได้ไหมอ่ะเออเป็นเมียได้ไหมอ่ะถ้าชนะเป็นเมียได้เปล่า วอนนมเฮ้ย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 จะตบหน้าเลยเหรอเฮ้ยเกินอุ้ยอะไรนะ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 เมื่อกี้โอ้ยอะไรนะเมื่อกี้อ่านแบบไม่ค่อยแบบ ทันสักเท่าไหร่นะฮะเอออยากอ่านใหม่นะฮะทุกคน งงเลยกูดอกนี้โดนดอกนี้เข้าไปเหวอเลยนะฮะ เหวอจริงบอกเลย อือหือ เอาไงดีอ่ะแอดเพื่อนเลยละกันนะฮะจังหวะนี้ผมมันแบบมันคือสไตล์ผมอยู่แล้วนะครับทุกคนนี่ปักธงใส่ไปอีกดอกนะฮะ เฮ้ย พิมพ์ไปดิ ตบได้เลยเหรอเฮ้ยผมพูดออกอากาศไม่ได้นะครับทุกคน ผมอยากให้อ่านกับเราเองนะฮะเอ้ยเขาจะเอาไอ้นั่นตบหน้าผมว่ะทุกคนหุ้ยขนลุกขนลุกหุ้ยขนลุกเฮขนลุกจังหวะนี้ขนลุกบอกเลยจังหวะนี้ขนลุกเฮ พิมพ์ไปดิ ขนลุกครับ จัดไปครับทุกคนโอ้ยเจอสาวคนนี้กูขนลุกเลยฮะบอกเลยขนลุกเลยจริงขนลุกจริงแบบเขาจะตบหน้าผมอย่างเดียวเลยอ่ะจะเอาแบบอันนั้นตบหน้าผมด้วยอ่ะเกินไปเปล่าอ่ะเกินไปหรือเปล่า มาดิหนึ่งหนึ่งมาตึงอ่ะเออพิมพ์ไปออกมาออกมาออกมาครับอ้าวพิมพ์ผิดแฮะออกมาครับนี่จัดไปตึงๆครับผมไปทุกคนเดี๋ยวเราไปหนึ่งหนึ่งกับสาวเลยดีกว่านะฮะแม่ถ้าชนะสาวบอกเดี๋ยวจะเอาไอ้นั่นตบหน้านะฮะทุกคน ไปทุกคน let's go ครับผมไปหนึ่งหนึ่งกัน ปิ้ว เอาล่ะมาอยู่ในเกมหนึ่งหนึ่งแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวไปดูกันว่าสาวคนนี้นะเขาจะตึงหรือเปล่านะครับผมอยากรู้เหมือนกันบอกว่าถ้าไม่มีฝีมือไม่เอาทำผัวใช่ไหมเดี๋ยวมาดูกันนะฮะทุกคนว่าผมจะได้เป็นผัวเขาไหมนะฮะ
Nope.
เฮ้ยเหนื่อยใจจริงๆนะฮะกับสาว Free Fire ย้ำนะว่าไม่ทุกคนนะฮะก็คนดีๆก็มีเยอะนะฮะแต่ส่วนใหญ่ก็มีแบบนี้นะฮะงงเหมือนกัน อาจารย์เอ๋หวัดดีผู้สาว หัวโยกครับผมจังหวะนี้ปักธงแอคฮะ ห้า win ก็ easy easy นะครับผมสบายสบายนะฮะเจ็ด win มันนานไปนะครับทุกคน โอเคไป let's go ต่อรอบนี้ไม่ซื้อเห็ดนะฮะ ไปครับผม ปากดีจัดเลยนะสาวคนนี้คือแบบด่าผมเละเลยอะ <laughs> อย่างฮาเลยคือแบบอะไรอะผมเปิดมาโดนสาวด่าตลอดเลยอะครับทุกคน เฮ้ยอะไรอะคุยดีๆแบบหายากยากนะฮะงงเหมือนกันแบบสาวคุยดีๆเนี่ยแทบไม่มีเลย หายากจริงหายากจริงนะครับทุกคน หวัดดีเอ้ย ปัง ปัง อุ้ย หือ เฮ้ยสาวคนนี้ไฮไลท์อยู่นะ เฮ้ยไฮไลท์จริงคนนี้ไฮไลท์จริง อุ้ยโอ้โห เมื่อกี้ไม่เต็มหัวนะเมื่อกี้ถ้าเต็มหัวนี่ตุยไปแล้วนะฮะ หัวโยก อาจารย์เอ๋นี่แอคครับรวยแบบนี้เป็นผัวเธอได้เปล่าอ่ะหือ เป็นผัวหนูได้เปล่าครับเป็นผัวได้ไหมครับรวยแบบเนี้ยโอเคไปครับผมต่อครับทุกคน อ่ะปะจะเฮ้ยปะจะเฮ้ย บอกเลย ผมมาของจริง ของจริงนะฮะ ไปทุกคนต่อครับผมต่อแฮะต่อแฮะ รอบที่สองครับผม เดี๋ยวยิงให้เละเลยเดี๋ยวยิงให้เละเลย เปิดเข้าให้ ไหนอยู่ไหนปัง อาจจะเอ๋ตัวเอง ปัง อือ หัวโยกหูย หัวโยกครับอย่างนี้ โหระยะนี้ก็หัวโยกสิครับเนี่ยเราแอคโชว์รวยให้สาวดูไปเลยนะครับ เออเผื่อเขาเปลี่ยนใจแบบอยากเอาเราทำผัวอะไรงี้นะฮะ ไปทุกคนต่อครับผมต่อต่อต่อ
Nope.
Let's go Let's go เฮ้ยผมอยากลองยิงบนนี้บ้างวะ มันจะเฟี้ยวไหมวะ ยิงบนเนี้ยไม่เคยเหมือนกันนะ ตั้งแต่อัปเดตมาเนี่ยผมยังไม่เคยขึ้นแบบไปยิงใครบนนี้เลยอะ ไปลองดูลองดูสักเกมนะครับทุกคน อาจจะเอ๋ขึ้นไปเลย อ้าวมันสุดแค่นี้วะโอ้โหเศร้าเลย หมดแล้วนะฮะความสนุกไม่มีแล้ว อุ๊ยโอ้โห รอบนี้แบบสาวมาแบบมาเหนือนะฮะมาเหนือมาเหนือ
Nope.
มาเชียงใหม่เหรอครับน้องโอ้โหเมื่อกี้ไม่โดนหัวได้ไงวะ เฮ้ยน้องสาวทำไร โอ้โหเล่นระยะไกลว่ะ ทำไมต้องเล่นระยะไกลกับพี่ด้วยล่ะครับน้องเอ้ยผมมีสูตรผมมีสูตร ไปครับน้อง อ้าวขึ้นไม่ได้เฉยอ้าวอ้าวอ้าวหลอนหลอนนะฮะ หัวโยกแบบนี้ก็หัวโยกเหมือนกันบอกเลย ของแท้ ของแท้นะฮะของแท้แน่นอน อุ้ยสาวกดหัวใจว่ะเฮ้ย กดหัวใจเสย คืออะไรก่อน มีใจหรือเปล่าฮือ ถ้าแบบไม่มีใจก็ไม่ต้องกดนะครับเออ แหมมากดหัวใจอย่างนี้แบบผมก็แบบว้าวุ่นสิครับ ไปทุกคนต่อครับผม วิ่งดีกว่าวิ่งดีกว่า Let's go Let's go หนึ่งวินะฮะ ขอแบบเม็ดเดียวได้ป่าวะรอบเนี้ย ขอแบบเม็ดเดียวจบ จบงานเลยได้ไหม โอ้ยโหวิ่งเข้าซอกเฉย อันนั้นแน่ อาจจะเอ๋ตัวเอง ว้าวตึงจังเลยครับผู้สาว สาวเข้ามาเหนืออีกแล้วครับทุกคน โอ้ยโอ้ยโอ้ยหลอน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  โอ้ยเฮ้ยโดนหัวนะเมื่อกี้โดนหัวนะ เกือบตายนะบอกเลย อาจจะเอ๋ตัวเอง ปาดโอ้โหไปอยู่มุมนู้นเฉย โอ้โหไม่โดน อาจจะเอ๋หวัดดีผู้สาว กระสุนหมดอ่ะเมื่อกี้อ่ะหัวโยก บอกเลยเข้าเหลี่ยมนะฮะทุกคนเข้าเหลี่ยมแฮะเข้าเหลี่ยมแฮะ ของมันแน่อยู่แล้วนะครับระดับแบบตึงๆแบบผมเนี่ย ไม่งั้นแบบไม่ได้ฉายาแบบทอฟฟี่ไร้พ่ายหรอกนะฮะ
Nope.
เฮ้ยเมื่อไหร่จะมีใครมายิงผมได้สักทีว่าแบบอยากแพ้อยากแบบ อยากพ่ายแพ้มั่งอ่ะเออโอ้โหทุกคนมีใครตึงๆไหมในโลก Free Fire เนี่ยก็แนะนำผมไปได้นะหรือแนะนำมาได้นะเดี๋ยวแบบไปจัดการให้นะครับทุกคนโอเคก็เดี๋ยวเราไปคุยกับสาวหน้าล็อบบี้เลยละกันนะครับผมไปกันเลยครับทุกคน let's go เอาล่ะครับตอนนี้มาอยู่หน้าล็อบบี้แล้วนะครับกดอีโมจิให้สาวไปหนึ่งทีอ้าวเขากดมาเหมือนกันโอ้ยใจเดียวกันเลยนะฮะพิมพ์ไปดิ ตึงแบบนี้นะฮะเออเป็นผัว ได้ยัง จัดไป แล้วก็กดอันนี้ไปหนึ่งทีอืมอะไรเหมือนเก่งอ้าวบอกกูเหมือนเก่งเฉย พิมพ์ไปแล้วนะครับ ก็ชนะ ห้าศูนย์นะฮะเออก็ชนะห้าศูนย์สภาพเล่นในคอม เอ้า อะไรอ่ะเล่นคอมผิดเหรอ เล่นคอมผิดตรงไหนจ๊ะ ก็มึงคอมอ่ะโอ้โห โอ้โห ตัวเองยิงไม่ได้สักตัว เหลือจะเชื่อนะฮะทุกคนแล้วก็พิมพ์ไปอีกนะเอ้ยกูเล่นใน iPhone เฮ้ย เมื่อไหร่ไอ้พวกที่แบบอ้างคอมอ้างมือถือมันจะหมดจากเกมไปวะทุกคนงง no Android นะโอ้โห บอกผมเล่นในคอมและ Android วะโอ้โห แล้วก็พิมพ์ไปดิ ละ ตึงๆแบบนี้นะฮะเออ เป็นผัว ได้ไหมจัดไปครับทุกคน หล่อเท่อะเออคนมันหล่อเท่อะคือดูดิคือด่าด่าแพ้แล้วด่าคืออะไร คือแพ้แล้วด่าทำไมงง งงนะฮะงงมาก แพ้แล้ว เออหรอครับจัดไปครับผมก็ไม่รู้สิจ้ะแล้วก็เราก็พิมพ์ไปต่อนะครับผมแพ้แล้วพานด่าไปทั่วนะฮะคือคนแบบเนี้ยคือมันไม่ยอมรับว่าตัวเองผิดหรืออะไรยังไงไปเออมันคือมันจะชนะให้ได้อะเข้าใจปะ สรุปเอาเปล่า ไอ จี อ่ะเดี๋ยวกูให้เอามาดิเอามาดิเออ อยาก โดนตบหน้าครับเป็นบุญตาได้เห็นกูโอ้โห อืขอบคุณ ขอบกรุณา มากๆนะฮะเออจัดไปครับผมเดี๋ยวกูเตะ <laughs> โอเคทุกคนก็ไป search กันเอาเองนะฟาราฟาฟ้าอะไรทุกอย่างเนี่ยนะฮะก็เห็นว่าแบบใหญ่นะฮะทุกคนเออเห็นว่าใหญ่ก็ อย่าลืมนะไปไป search กันเอาเองนะครับผมก็ขอข้ามตรงนี้ไปแล้วกันนะครับผมคนดีนะครับผมผมคนดีนะฮะทุกคนเออคนดีนะฮะผมเป็นคนดีมากๆนะครับขอแบบไม่ยุ่งเรื่องพวกนี้แล้วกันนะครับทุกคนอืมโอเคทุกคนก็คลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันก็ปล่อยให้สาวมันด่าของมันไปนะครับผมพี่ท็อปต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับแล้วก็สำหรับคลิปหน้าอยากให้พี่ท็อปนะครับทำคลิปแนวไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกพี่ได้เลยเดี๋ยวจัดให้นะครับผมและก็นะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายนะครับทุกคนรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบาย ปิ้ว